ค่ำคืนเงียบสงัดในเขตภูเขาชายแดนไทย หมอกหนาทึบลอยต่ำปกคลุมต้นไม้ราวกับม่านควันสีเงิน เสียงจิ้งหรีดว่าวลอดเข้ามาในความมืด อากาศเย็นจับผิวจนเกิดไอขาวจากลมหายใจ อเล็กเซยืนแนบอยู่หลังหินใหญ่ ปืนสไนเปอร์ในมือเย็นเฉียบเหมือนโลหะจากนรก ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่กระท่อมไม้กลางป่า เป้าหมายกำลังเคลื่อนไหวภายใน เงาเพียงแวบเดียวทำให้หัวใจเต้นแรง เขายกปืนขึ้นช้าๆ ลมหายใจขาดห้วง ทุกเสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจ นิ้วชี้สัมผัสไกปืนอย่างระมัดระวัง กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นน้ำมันปืนอวนอยู่ในอากาศ ทันใดนั้นไฟในกระท่อมดับวูบ เสียงปืนอีกกระบอกดังขึ้นจากด้านหลัง แรงกระแทกพุ่งเข้าที่บ่า อเล็กเซทรุดลงบนพื้นหิน เลือดอุ่นไหลซึมผ่านชุดพรางที่เย็นเฉียบ เขาหันกลับไปมองช้าๆ ในความมืดเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ แววตานิ่งเฉียบเหมือนมองผ่านเขาไป เสียงฝีเท้าเบาแต่มั่นคงก้าวเข้ามาใกล้ ทุกวินาทีขยายยาวเหมือนเวลาไม่ยอมเดินต่อ กลิ่นควันดินปืนยังคงคลุ้งในอากาศ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เงานั้นยกปืนขึ้น แสงไฟจากปลายกระบอกสะท้อนในดวงตาของอเล็กเซ และในชั่วพริบตาเดียวเขาเข้าใจว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่ศัตรูธรรมดา แต่เป็นเพื่อนเก่าที่เขาเคยไว้ใจมากที่สุด ชื่อของชายคนนั้นคือ วิทยา อดีตคู่หูในภารกิจลับเมื่อหลายปีก่อน ผู้ชายที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ในหิมะแห่งไซบีเรีย แต่วันนี้กลับยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมปืนที่เล็งมาที่หัวใจของเขาเอง เสียงฝนเริ่มตกเบาๆ หยดน้ำไหลผ่านใบไม้ลงมากระทบพื้น อเล็กเซหายใจช้า เลือดยังคงไหลออกอย่างต่อเนื่อง เขาจ้องตาวิทยาโดยไม่พูดคำใด แววตาของวิทยาเต็มไปด้วยความลังเล ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ มือที่ถือปืนสั่นเล็กน้อย เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนในหุบเขา กลบทุกเสียงแห่งความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น อเล็กเซพยายามเอื้อมมือออกไป แต่แรงจากร่างกายกำลังจะหมด เขาเอ่ยชื่อเพื่อนเก่าด้วยเสียงแผ่วเบา วิทยาทำไม คำถามนั้นลอยค้างในอากาศ สายฟ้าแลบวาบขึ้นบนท้องฟ้า เผยให้เห็นใบหน้าของทั้งสองคนชัดเจน ความเศร้าความเจ็บปวดและความทรยศ ทั้งหมดสะท้อนอยู่ในแววตาทั้งคู่ ก่อนเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งในความมืดของคืนฝนตกนั้น เสียงปืนสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา นกป่าตกใจบินหนีเป็นฝูง กลิ่นควันปืนลอยปะปนกับกลิ่นฝนที่เริ่มแรงขึ้น สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ ทุกอย่างกลับเงียบอีกครั้งราวกับโลกหยุดหมุน อเล็กเซย์นิ่ง สายตายังเปิดอยู่ เลือดสีเข้มซึมลงบนพื้นดิน แต่กระสุนไม่ถูกหัวใจ มันเฉียดเพียงผิวหนังด้านข้าง เสียงฝีเท้าของวิทยาเดินเข้ามาใกล้ ช้าหนักแน่นและเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบาย วิทยาคุกเข่าลงข้างๆร่างนั้น ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสน ฉันไม่ต้องการฆ่าเจ้า เขาพูดเบาๆ เสียงนั้นแทบจะกลืนหายไปในสายฝน อเล็กเซมองหน้าเพื่อนเก่า ริมฝีปากเขายกยิ้มจางๆท่ามกลางความเจ็บปวด งั้นทำไมถึงเล็งปืนใส่ข้า คำพูดนั้นสั่นสะเทือนในหัวใจของทั้งสอง วิทยาไม่ตอบเขาเพียงหลับตาแน่น หยดน้ำฝนไหลผ่านแก้ม ไม่แน่ใจว่านั่นคือฝนหรือหยดน้ำตา เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากด้านล่างของหุบเขา ไฟหน้ารถสองดวงส่องทะลุหมอกสีเทา ชายในชุดดำกลุ่มหนึ่งเริ่มเดินขึ้นมา ทุกคนถือปืนในมือ และในวินาทีนั้นอเล็กเซก็รู้ ทั้งเขาและวิทยากำลังตกอยู่ในกับดักเดียวกัน เสียงฝีเท้าของชายชุดดำดังขึ้นใกล้ทุกขณะ น้ำฝนที่ตกหนักทำให้พื้นลื่น แสงไฟจากปืนของพวกเขากระพริบวูบวาบในความมืด อเล็กเซขยับร่างด้วยความยากลำบาก เลือดยังไหลไม่หยุด แต่สายตาของเขายังคมชัดเหมือนเดิม วิทยาเหลียวไปมองพวกนั้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความตระหนก พวกมันมาเร็วเกินไป เขากระซิบ อเล็กเซฝืนลุกขึ้นใช้หินเป็นหลักพยุงตัว มืออีกข้างกำปืนแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เสียงหัวใจเต้นแรงแข่งกับเสียงฟ้าร้อง พวกชายชุดดำเริ่มกระจายกำลัง มีอย่างน้อย10 คนเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ทุกคนมองหาทั้งอเล็กเซและวิทยา แสงไฟกวาดไปทั่วต้นไม้และก้อนหิน จนกระทั่งลำแสงหยุดที่พวกเขาทั้งสอง นั่นไง เสียงตะโกนดังขึ้น กระสุนชุดแรกพุ่งผ่านใบไม้เหนือหัว เสียงแหวกอากาศดังแหลม อเล็กเซหมอบลงดึงวิทยาให้หลบหลังหินใหญ่ เสียงกระสุนชนหนะดังปังต่อเนื่อง เศษหินกระเด็นกระจายเต็มอากาศ เราต้องหนีไปทางลำธาร วิทยากล่าว อเล็กเซพยักหน้าแม้ร่างกายจะอ่อนแรง ทั้งคู่เริ่มเคลื่อนตัวไปในความมืด ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด เสียงน้ำในลำธารเริ่มได้ยินชัดขึ้นทุกที แต่ก่อนที่พวกเขาจะถึงขอบน้ำ ไฟฉายจากอีกทิศทางหนึ่งก็ปรากฏขึ้น และในแสงนั้นมีใบหน้าหนึ่งที่อเล็กเซจำได้ทันที หญิงสาวในชุดกันฝนสีดำ เธอคือ มีนา เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองไทย ผู้ที่เขาเชื่อว่าเสียชีวิตไปเมื่อ3 เดือนก่อน สายฝนโปรยลงบนใบหน้าของมีนา หยดน้ำไหลผ่านข้างแก้มเธอเหมือนรอยน้ำตา เธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟฉาย ดวงตาเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ปืนในมือของเธอเล็งตรงมาที่อเล็กเซ อย่าขยับ เสียงของมีนาชัดและนิ่ง คำพูดของเธอแทรกผ่านเสียงฝนได้อย่างคมกริบ อเล็กเซชะงักหายใจแรง เขามองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อ ข้าคิดว่าเจ้าตายแล้ว เขาพูดเบาๆ มีนาไม่ตอบ เธอก้าวเข้ามาอีกสองก้าว แสงไฟฉายสะท้อนในดวงตาของเธอ ภารกิจนี้มีคนโกหกตั้งแต่ต้น เธอกล่าว และเจ้าคือกุญแจทั้งหมดของเรื่องนี้อเล็กเซ วิทยาเหลียวมองเธอด้วยความตกใจ หมายความว่ายังไงมีนา เธอหันปืนไปทางเขาทันที เจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นวิทยา เจ้าทำลายหลักฐานของหน่วย แล้วส่งข้อมูลให้ศัตรูข้าเห็นกับตา วิทยากำหมัดแน่น ไม่จริงข้าถูกใส่ร้าย อเล็กเซมองทั้งคู่ ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ฝนเริ่มตกแรงจนแทบมองไม่เห็นทาง เสียงเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะดังใกล้เข้ามา แสงไฟสีฟ้ากระพริบสะท้อนผ่านม่านฝน มีนาเหลียวไปทางเสียงนั้น แล้วหันกลับมาที่อเล็กเซอีกครั้ง เรามีเวลาไม่มาก เจ้าต้องเลือกตอนนี้ จะหนีไปกับข้าหรือจะตายที่นี่พร้อมเพื่อนของเจ้า อเล็กเซนิ่งเงียบ ดวงตาของเขาสั่นไหว เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือหัว ทุกอย่างหยุดนิ่งเพียงชั่ววินาที ก่อนที่เขาจะยกปืนขึ้นช้าๆ และเล็งไปที่หนึ่งในพวกเขา เสียงฝนกระหน่ำหนักขึ้น ละอองน้ำกระแทกใบหน้าทั้งสามคน อเล็กเซถือปืนแน่น ปลายนิ้วชี้ค้างอยู่บนไก ลมหายใจของเขาหนักและสั้น วิทยาเพ่งมองเพื่อนเก่าด้วยแววตาสับสน ส่วนมีนาก้าวถอยครึ่งก้าว ปืนในมือของเธอยังเล็งมั่นคงไม่สั่นไหว เสียงเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะเริ่มดังชัดขึ้นทุกวินาที ไฟหน้ารถทะลุม่านฝนเข้ามาใกล้ อย่าทำแบบนี้อเล็กเซ วิทยากล่าว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง เจ้ารู้จักข้าข้าไม่เคยทรยศ อเล็กเซไม่ตอบ ดวงตาเขาจับจ้องไปที่มีนาแทน ถ้าเจ้าพูดความจริง เขาเอ่ยเบาๆ งั้นข้าต้องรู้ว่าใครคือคนบงการทั้งหมด มีนาไม่ได้พูด เพียงแต่ค่อยๆ ลดปืนลง เธอมองเขาด้วยสายตาที่เหมือนจะบอกบางสิ่ง แต่ยังไม่ทันที่คำใดจะออกจากปาก เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขา กระสุนพุ่งเฉียดหัวของอเล็กเซ แตกสะเก็ดหินกระเด็นกระทบแก้ม มีนารีบหันหลังกลับ ชายชุดดำกลุ่มใหม่โผล่ขึ้นมาจากแนวต้นไม้ พวกมันรู้ตำแหน่งเราแล้ว เธอตะโกนขึ้นขณะยิงโต้กลับ แสงไฟจากปลายกระบอกปืนวูบวาบกลางฝน เสียงกระสุนดังรัวก้องไปทั่วหุบเขา อเล็กเซและวิทยารีบเข้าหลบหลังก้อนหิน ทุกอย่างกลายเป็นสนามรบกลางพายุ เสียงฝนเสียงปืนและเสียงลมหายใจสับสนวุ่นวาย มีนาตะโกนเรียก ทางนี้ ไปทางลำธาร แต่ในขณะที่เธอกำลังจะวิ่ง กระสุนหนึ่งนัดพุ่งเข้ากลางอกเธออย่างจัง ร่างของมีนาสะดุดล้มลงในโคลน ปืนหลุดจากมือ อเล็กเซมองภาพนั้นด้วยตาเบิกกว้าง เขารีบพุ่งเข้าหาเธอท่ามกลางเสียงกระสุนที่ยังดังไม่ขาดสาย มือของเขากุมร่างเธอไว้แน่น เลือดอุ่นไหลออกมาผสมกับน้ำฝน มีนาพยายามพูด ริมฝีปากเธอสั่น อเล็กเซ คนที่เจ้าตามหามันอยู่ใกล้กว่าที่คิด สายตาเธอเริ่มพร่า เสียงเครื่องยนต์ยังดังอยู่ไกลๆ ก่อนที่ดวงตาของเธอจะค่อยๆปิดลง และบางสิ่งในใจของอเล็กเซก็พังทลายลงพร้อมกับเสียงฟ้าผ่านั้น อเล็กเซกอดร่างของมีนาไว้แน่น เลือดจากบาดแผลของเธอไหลผ่านมือเขา ความอบอุ่นค่อยๆจางหายไปในอ้อมแขน เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่สำหรับเขาตอนนี้โลกทั้งใบเงียบงัน แสงไฟจากรถหุ้มเกราะส่องผ่านม่านฝนเข้ามาใกล้ เงาของทหารติดอาวุธหลายคนปรากฏขึ้น อเล็กเซหันไปมองวิทยา น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าทั้งคู่ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ เราต้องไป วิทยาพูดเสียงสั่น อเล็กเซวางร่างของมีนาเบาๆบนพื้น มือของเขาแตะที่ใบหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะลุกขึ้นช้าๆ สายตาเขาเปลี่ยนจากความเศร้าเป็นความเย็นชา เขาหยิบปืนขึ้นจากพื้น เล็งไปยังแสงไฟที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงฝนกระทบปลายกระบอกปืน นิ้วชี้เขาแตะที่ไกทุกอย่างในหัวนิ่งราวกับเวลาไม่ไหล ข้าจะไม่ปล่อยให้เธอตายเปล่า เขาพึมพำ จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น กระสุนพุ่งตรงเข้าชนกระจกหน้ารถหุ้มเกราะ เสียงระเบิดดังสนั่นกลางหุบเขา แสงเพลิงพุ่งขึ้นกลางม่านฝน กลิ่นควันและน้ำมันลอยคลุ้งในอากาศ วิทยาหันไปมองด้วยความตกใจ เจ้าบ้าไปแล้วอเล็กเซ พวกมันจะไม่หยุดแค่นี้ อเล็กเซหันกลับมามอง ในดวงตาของเขาไม่มีความกลัวหลงเหลือ ข้ารู้ แต่คืนนี้ต้องจบที่นี่ เขาเปลี่ยนแมกกาซีนใหม่ เสียงคลิกดังชัดในความมืด ไฟจากเปลวระเบิดสะท้อนบนใบหน้าเขา รอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏขึ้นที่มุมปาก ขณะที่เงาของทหารชุดดำเริ่มเคลื่อนเข้ามาทั้งสองด้าน สายฝนยังคงเทกระหน่ำ ไฟจากรถหุ้มเกราะที่ไม่ลุกเป็นเปลวส้มส่องสะท้อนใบหน้าอเล็กเซ เงาของทหารชุดดำเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบเชียบจากทั้งสองฝั่ง เสียงปืนที่ถูกขึ้นลำพร้อมกันดังประสานกับเสียงฟ้าร้อง อเล็กเซย่อตัวลงหลังโขดหิน เขาหายใจลึก สายตากวาดไปรอบบริเวณอย่างเยือกเย็น เขารู้ว่าทางหนีเหลือน้อยเต็มที แต่ในหัวของเขากลับนิ่งราวกับผิวน้ำในคืนไร้ลม วิทยา เขาเรียกชื่อเพื่อนเบาๆ เจ้าจะไปกับข้าไหม เสียงฝนกลบคำตอบแทบหมดสิ้น แต่แววตาของวิทยาไม่ต้องการคำพูดใด เพียงการพยักหน้าครั้งเดียวก็เพียงพอ ทั้งคู่แยกกันประจำตำแหน่ง อเล็กเซหมุนตัวเล็งผ่านกล้องสไนเปอร์ ภาพความร้อนของศัตรูปรากฏเป็นเงาสีแดงในม่านฝน เขาลั่นไก เสียงปืนดังสั้นแต่เฉียบ ร่างหนึ่งล้มลงในทันที เสียงตะโกนดังขึ้นจากอีกฟาก ทหารชุดดำเริ่มยิงโต้กลับ กระสุนพุ่งเฉียดหูเสียงแหวกอากาศดังไม่หยุด เศษหินปลิวกระจาย กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นควันปืนจนแน่นในลมหายใจ วิทยายิงคุ้มกันจากอีกด้าน กระสุนของเขาแม่นราวจับจังหวะกับเสียงฟ้า แต่จำนวนศัตรูมากเกินไป พวกมันเริ่มล้อมเข้ามา เสียงสื่อวิทยุดังลอดออกจากลำโพงของฝ่ายตรงข้าม อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้คนของเราอยู่ใกล้แล้ว อเล็กเซขบกรามแน่น เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถ้าเป็นหน่วยปฏิบัติการทั่วไป พวกมันจะไม่รู้ตำแหน่งพวกเขาเร็วขนาดนี้ เขาหันไปมองวิทยา ดวงตาของทั้งคู่สบกันเพียงชั่ววินาที แต่ในสายตานั้นอเล็กเซเห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่เย็นเยียบเหมือนคมมีด และในวินาทีนั้นเอง เขาเริ่มเข้าใจคำพูดสุดท้ายของมีนา มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด หัวใจอเล็กเซเต้นแรง มือที่ถือปืนเริ่มสั่นเล็กน้อย เขาหรี่ตาลง และถามเสียงเรียบในท่ามกลางเสียงปืนที่ยังดังอยู่รอบตัว วิทยาบอกข้ามาตรงๆเถอะ เจ้าทำทั้งหมดนี้ใช่ไหม เสียงฝนยังคงตกหนัก ทุกอย่างรอบตัวดูพร่าเลือนราวกับภาพในฝัน อเล็กเซจ้องหน้าเพื่อนเก่า แสงไฟจากเปลวระเบิดสะท้อนในดวงตาของทั้งคู่ เสียงปืนเงียบไปชั่วขณะเหมือนโลกหยุดหายใจ วิทยาไม่ตอบ เพียงยืนอยู่หลังหินก้อนใหญ่ มือเขากำปืนแน่นจนข้อขาว สายตานั้นไม่ใช่ของเพื่อน แต่เป็นสายตาของคนที่ซ่อนบางสิ่งไว้ลึกในใจ อเล็กเซขยับเข้าใกล้ ลมหายใจของเขาแผ่ว เจ้าอยู่ข้างมันใช่ไหมเสียงของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง วิทยายกสายตามาช้าๆ น้ำฝนไหลผ่านใบหน้า ริมฝีปากขยับตอบเบาๆ ข้าไม่มีทางเลือก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดเข้าในหัวใจ อเล็กเซยืนนิ่งรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือศีรษะ ในแสงว่าเพียงเสี้ยววินาที เขาเห็นประกายโลหะจากปลายกระบอกปืนของวิทยา อเล็กเซหมุนตัวหลบโดยสัญชาตญาณ เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับแรงกระแทกที่เฉียดไหล่ เลือดพุ่งออกทันที เขาทรุดลงครู่หนึ่งก่อนเงยหน้ามองเพื่อนเก่าด้วยแววตาเดือดดาล เจ้าทรยศทุกคนเพื่ออะไร เสียงเขาแข็งและหนักแน่นกว่าครั้งไหน วิทยาไม่ตอบ เพียงก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เปียกฝน เพื่อความจริงที่เจ้าจะไม่มีวันยอมรับ คำพูดนั้นทำให้หัวใจอเล็กเซย์หยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาไม่เข้าใจว่าความจริงใดที่วิทยาหมายถึง แต่ในดวงตาคู่นั้นมีบางอย่างที่เจ็บลึกและเศร้า เหมือนคนที่รู้ว่าทุกอย่างกำลังจะจบลง เสียงเครื่องยนต์อีกชุดดังขึ้นจากด้านหลัง แสงไฟใหม่ส่องผ่านม่านฝนเข้ามา กลุ่มชายติดอาวุธอีกฝั่งกำลังมุ่งตรงเข้ามาทางพวกเขา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ศัตรูของฝ่ายเดียว มันคือทั้งสองฝ่ายที่กำลังจะบดขยี้พวกเขาให้หายไปพร้อมกัน เสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้องสะท้อนในหุบเขา แสงไฟหลายดวงทะลุผ่านม่านฝนที่หนาทึบ ทั้งสองฝ่ายเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าแต่มั่นคง เสียงฝีเท้าของทหารและเสียงคลิกของปืนดังสอดประสานกัน กลิ่นน้ำมันและควันระเบิดยังคงคลุ้งในอากาศ อเล็กเซย์ก้มตัวลงหลบอยู่หลังหิน ลมหายใจของเขาหนักและสั่น เลือดจากแผลไหลไม่หยุด แต่สายตายังจับจ้องไปที่วิทยาไม่วาง คนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพี่น้องร่วมรบ ตอนนี้กลับยืนอยู่คนละฝั่งของความจริง ความจริงที่เจ้าพูดถึงคืออะไร อเล็กเซย์ตะโกนแข่งกับเสียงฝน บอกข้ามา วิทยาเงียบไปชั่วอึดใจ เขามองไปทางแสงไฟที่กำลังใกล้เข้ามา ก่อนพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่เย็นและหนัก ภารกิจที่เราทำเมื่อ3 ปีก่อน มันไม่ใช่การช่วยชีวิตตัวประกัน แต่มันคือการล้างบางพยานทั้งหมด รวมถึงเด็กคนนั้นที่เจ้าพยายามปกป้อง หัวใจอเล็กเซย์เต้นแรง ความทรงจำแล่นกลับมาในทันที ภาพเด็กหญิงในหมู่บ้านเล็กๆ เสียงระเบิดที่กลืนทุกอย่างไปในควัน และใบหน้าของเธอที่เต็มไปด้วยความกลัว เขาจำได้เธอไม่เคยถืออาวุธ แต่หน่วยของเขาถูกสั่งให้ล้างพื้นที่ทั้งหมด ไม่ เขาพึมพำ มันไม่จริง วิทยาก้าวเข้ามาใกล้ น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าและดวงตาแดงจัด มันคือคำสั่งจากเบื้องบนเจ้ากับข้าเป็นเพียงหมาก แต่เจ้ากลับเชื่อว่าตัวเองคือวีรบุรุษ ข้าทนเห็นไม่ได้อีกแล้ว เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง อเล็กเซย์ยกปืนขึ้น แต่มือกลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ เขามองเพื่อนเก่าตรงหน้า ไม่รู้ว่าควรจะยิงเพื่อความยุติธรรม หรือควรจะปล่อยเพราะความผิดที่เขาเองก็มีส่วน ทหารจากทั้งสองฝ่ายเริ่มยิงใส่กัน เสียงปืนดังระงม ประกายไฟจากปลายกระบอกปืนแตกระเบิดเต็มท้องฟ้ามืด อเล็กเซและวิทยาต่างหมอบหลบ ลูกกระสุนพุ่งผ่านเหนือหัวอย่างบ้าคลั่ง เจ้าจะทำยังไงต่อ วิทยาตะโกนถาม อเล็กเซหันมองเพื่อนเก่า ข้าจะหาคำตอบให้จบแม้ต้องเดินข้ามศพของทุกคนที่นี่ เขาหยิบระเบิดควันขึ้นมา ดึงสลักด้วยมือที่เต็มไปด้วยเลือด ก่อนโยนมันขึ้นสู่ท้องฟ้า ม่านควันสีเทาเข้มเริ่มปกคลุมทั่วบริเวณ และในหมอกหนานั้น ทั้งสองหายไปพร้อมเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงบนพื้นโคลน ม่านควันหนาปกคลุมพื้นที่จนมองแทบไม่เห็น แสงไฟจากปลายกระบอกปืนวูบวาบอยู่ไกลๆ เสียงตะโกนสั่งการปนกับเสียงระเบิดที่ดังไม่ขาดสาย อเล็กเซคลานไปตามพื้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ลมหายใจของเขาหนักและติดขัด ควันและกลิ่นดินปืนแสบจมูกจนแทบหายใจไม่ออก เขาเหลียวกลับไปมอง แต่ไม่เห็นเงาของวิทยา เพียงเสียงฝีเท้าเบาๆแหวกน้ำดังอยู่ไม่ไกล อเล็กเซหยุดนิ่งทันที ดวงตาเพ่งไปในม่านหมอกตรงหน้า เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ช้าแต่มั่นคง เขายกปืนขึ้นเตรียมยิง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่ก่อนที่เขาจะลั่นไก เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆข้างหู อย่ายิงข้าเอง วิทยาโผล่ออกมาจากเงาหมอก ใบหน้าเปื้อนเลือด ปืนของเขายังอยู่ในมือแต่ปลายกระบอกชี้ลงพื้น อเล็กเซไม่ลดปืน เรายังไม่จบวิทยา วิทยายิ้มบางๆ ข้ารู้แต่ตอนนี้พวกมันกำลังล้อมเราไว้แล้ว เขาชี้ไปทางหุบเขาด้านล่าง แสงไฟจากกองกำลังทั้งสองฝั่งเริ่มล้อมเข้ามาเป็นวงแคบ เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังแหวกอากาศอยู่เหนือศีรษะ พวกมันจะไม่ปล่อยให้เรารอดไปได้ทั้งคู่ อเล็กเซพูดเสียงเรียบ งั้นก็อย่าให้มันได้ตัวเรา วิทยาตอบ สายตาของเขาแน่วแน่ ไม่มีความกลัวหลงเหลือ ทั้งสองสบตากัน ไม่มีคำพูดไม่มีการให้อภัย มีเพียงความเข้าใจบางอย่างที่ลึกเกินคำอธิบาย อเล็กเซพยักหน้า มือของเขาคว้าระเบิดลูกสุดท้ายจากเสื้อเกราะ ไม่ว่าจะจบยังไง เขาพูดเบาๆ คืนนี้เราจะไม่ถูกลืม เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง แสงวาบสะท้อนบนโลหะของระเบิด เสียงเฮลิคอปเตอร์เข้ามาใกล้จนลมแรงพัดใบไม้สะบัด อเล็กเซกดปุ่มจุดชนวน แสงไฟสว่างวาบกลางม่านฝน แรงระเบิดมหาศาลสั่นสะเทือนไปทั่วหุบเขา ควันและเศษหินพุ่งกระจายเต็มอากาศ เสียงปืนทุกกระบอกหยุดลงชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงฝนที่ตกต่อเนื่อง และเงียบงันของความตายที่ค่อยๆ คลุมทุกสิ่งไว้ในความมืด กอลิ่นควันไม่ลอยฟุ้งไปทั่วหุบเขา ฝนยังตกไม่หยุดราวกับฟ้ากำลังชะล้างบาปของทั้งสอง พื้นดินถูกแรงระเบิดฉีกออกเป็นหลุมใหญ่ เศษหินและโลหะร้อนแดงกระจัดกระจาย เสียงสะเก็ดไฟยังคุกรุ่นในความมืด เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินวนเหนือจุดระเบิด ไฟฉายส่องลงมา ทหารในเครื่องแบบสีดำวิ่งเข้ามาอย่างระมัดระวัง เสียงตะโกนรายงานดังปนกับเสียงฝน ตรวจสอบพื้นที่ ไม่มีใครรอดแน่ แต่ในหมอกควันหนา มีเงาหนึ่งขยับช้าๆ มือที่เต็มไปด้วยเลือดคว้าปืนที่ตกอยู่ใกล้ตัว อเล็กเซ ใบหน้าเปื้อนเลือดและดิน เสื้อเกราะฉีกขาดครึ่งหนึ่ง เขาหายใจช้าๆ แต่ดวงตายังเปิดอยู่ เสียงเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ดังอยู่เหนือหัว ลมแรงพัดควันให้จางลงทีละน้อย อเล็กเซพยายามพยุงตัวขึ้น ข้างๆเขามีร่างหนึ่งนอนนิ่ง วิทยา มือของเขายังถือระเบิดที่ไม่ทันได้ใช้ อเล็กเซมองเพื่อนเก่าด้วยสายตาเงียบสงบ ไม่มีความแค้นเหลือเพียงความเหนื่อยล้าและเศร้า เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่ของวิทยาเบาๆ เราทั้งคู่ ก็แค่เบี้ยในเกมเดียวกัน เขาพึมพำ เสียงฝีเท้าทหารใกล้เข้ามา ไฟฉายกวาดไปทั่ว อเล็กเซหันไปมองปืนที่ยังเหลือกระสุนเพียงหนึ่งนัด เขาไม่รู้ว่าควรยิงเพื่อสู้หรือเพื่อจบทุกอย่าง ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง แสงวาบจากฟ้าเผยให้เห็นรอยแผลเต็มร่าง เขากัดฟัน และค่อยๆเดินเข้าไปในม่านฝน ที่ซ่อนเงาของศัตรูนับสิบอยู่ข้างหน้า ไม่มีความกลัวในก้าวนั้น มีเพียงเสียงฝนและหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคง ในมือของเขาปืนสุดท้าย ในใจของเขาความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย และเมื่อเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งในหุบเขา ไม่มีใครแน่ใจว่าเป็นเสียงของการต่อสู้ หรือเสียงสุดท้ายของชายผู้แบกรับบาปทั้งหมดไว้เพียงลำพัง เสียงปืนสุดท้ายนั้นสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ฝนยังตกไม่ขาดสาย กลิ่นดินปืนและควันระเบิดคละคลุ้งอยู่ในอากาศ ท้องฟ้าสีเทาปกคลุมทุกอย่างไว้ในเงามืด ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากใคร แต่ความเงียบที่ตามมานั้นหนักแน่นเกินคำพูดใดจะอธิบาย ทหารที่เหลือเริ่มเคลื่อนเข้ามาช้าๆ ไฟฉายกวาดไปทั่วบริเวณที่พังพินาศ หลุมระเบิดขนาดใหญ่กลางดิน ร่องรอยการต่อสู้อยู่เต็มพื้นที่ แต่ไม่พบร่างของอเล็กเซย์ ไม่มีศพครับผู้พัน เสียงหนึ่งรายงานผ่านวิทยุ บางทีแรงระเบิดอาจพัดเขา ตกหน้าผา ผู้พันบนเฮลิคอปเตอร์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเสียงเรียบ ค้นให้ทั่วห้ามปล่อยให้มันรอด แต่ในหุบผาด้านล่าง ใต้ก้อนหินที่บดบังสายตา มีร่างหนึ่งซ่อนอยู่ในเงามืด เลือดยังคงไหลซึมจากแผลบนไหล่อเล็กเซ ยังมีชีวิตอยู่เขาเงยหน้ามองฟ้าที่มืดมิด ลมหายใจของเขาหนักแต่มั่นคง ในมือยังถือกระสุนเพียงนัดเดียว และในกระเป๋าเสื้อเขาควักออกมาสิ่งหนึ่ง เหรียญเล็กๆที่มีสัญลักษณ์รูปดาวและรหัสประจำหน่วย เหรียญที่เคยเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติยศ แต่ตอนนี้กลายเป็นหลักฐานของความทรยศ เขามองมันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วบีบมันแน่นจนเลือดซึมออกจากฝ่ามือ แววตาเย็นลงเหมือนเหล็กในรอยฝน ความจริงยังไม่จบ เขาพึมพำเบาๆ ตราบใดที่ข้ายังหายใจ เสียงเฮลิคอปเตอร์ห่างออกไปทีละน้อย ไฟฉายบนยอดผาหรี่ลงจนเหลือเพียงเงาสลัว อเล็กเซค่อยๆลุกขึ้น หยิบปืนขึ้นพาดบ่า แล้วเดินเข้าสู่ความมืดของป่าทุกย่างก้าวช้าแต่มั่นคง เสียงฝนกลบทุกเสียงในโลก มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นสม่ำเสมอ และคำหนึ่งที่ดังก้องอยู่ในหัวเขา ชื่อเดียว มีนา ขณะที่สายฟ้าฟาดลงบนฟ้าราตรี เงาของชายผู้รอดชีวิตหายไปในป่าลึก พร้อมกับเรื่องราวที่ยังไม่สิ้นสุด และความจริงที่กำลังรอจะถูกเปิดเผยในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้าเหนือหุบเขาเงียบสงบ หมอกบางลอยคลุมยอดไม้ แสงแดดแรกของวันส่องทะลุม่านฝนที่เพิ่งหยุดตก กลิ่นดินชื้นผสมกับกลิ่นควันจากการต่อสู้เมื่อคืน ทุกอย่างเหมือนโลกกำลังเริ่มต้นใหม่ แต่สำหรับอเล็กเซมันคือจุดจบของบางสิ่ง เขาเดินออกมาจากป่าด้วยก้าวช้าๆ ใบหน้ามีรอยเลือดและดิน ดวงตาแดงก่ำแต่แน่วแน่ ข้างหน้ามีบ้านไม้หลังเล็กของมีนา ที่เคยเป็นที่หลบภัยของเขา เขายืนอยู่ตรงนั้นเนิ่นนาน มองภาพถ่ายของมีนาที่แขวนไว้ในกรอบแตก หญิงสาวยิ้มอ่อนในภาพ สายตาเธอยังอบอุ่นเหมือนเดิม อเล็กเซค่อยๆนั่งลงตรงหน้าภาพนั้น หยิบเหรียญเครื่องหมายประจำหน่วยขึ้นมาอีกครั้ง เธอบอกว่าไม่มีชัยชนะใดมาจากเลือด เขาพูดเบาๆราวกับเธอยังอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นข้าไม่เข้าใจ ตอนนี้เข้าใจแล้ว เขาวางเหรียญไว้บนโต๊ะ และถอดเสื้อเกราะออก ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง เสียงผ้าขาดของธงที่ถูกลืมกระพือเบาๆ ในระยะไกลเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นอีกครั้ง อเล็กเซมองไปยังขอบฟ้า แล้วหันกลับมามองภาพของมีนาอีกครั้ง รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขา ทุกอย่างจบแล้ว เขาลุกขึ้นเดินออกจากบ้าน ทิ้งอาวุธทุกชิ้นไว้ข้างหลัง สายลมพัดผ่านใบไม้ แสงแดดอบอุ่นตกกระทบแผ่นหลังของเขา อเล็กเซเดินหายไปในทางดินเล็กๆ ที่มุ่งสู่หมู่บ้าน ไม่หันกลับมาอีก บนโต๊ะไม้ในบ้าน เหรียญโลหะยังวางอยู่ สะท้อนแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ในเงียบสงบของหุบเขา เสียงนกร้องแทนเสียงปืน สงครามในใจเขาจบลงแล้ว และตราแห่งน้ำแข็ง กลายเป็นเพียงรอยแผลหนึ่ง ที่ละลายไปพร้อมกับสายฝนสุดท้ายของฤดูนั้น